เดี๋ยวครับทุกคนเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเฮือนยายแกเนาะว่ายายแกว่าแกอยู่ผู้เดียวอยู่กับหลานห้าคนเนาะยายเนาะ
เออห้าคนน้อยมานำซื่อๆได้บ่ได้อยู่
ห้าคน โอ้บ่ได้อยู่มานำมันมาซุ่มแซวซื่อๆเนาะ
โดย
อืม
แถวน้อย
ครับผม เดี๋ยวเฮาขึ้นมาเบิ่งเฮือนแล้วนะ
อยู่ได้เขาอยู่ผู้เดียวได้
ครับผมนี่แหละครับอ่าเฮือนอ่าพี่น้องชนเผ่าในชนบทในเขตเมืองเซโปนนะครับเนาะอ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ให้เฮาขึ้นมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเบิ่งการเป็นอยู่เนาะครับนี่ครับเฮือนอันนี้แม่เฒ่าอันลูกหลานนอนนี่
ลูกหลานนี่ให้เพิ่งลูกหลานพร้อมลูกหลาน
เออ โอ้ เออเครื่องลูกหลานแม่แม่เฒ่าละนอนพุ่น
โดย นอนนี้
เออนอนใกล้เตาไฟเนาะ
โดย
เอออันนั้นก็เป็นห้องเก็บของครับ
โดย
นี่ครับทุกคนเวลาฝนมาแห้งนะครับวันนี้เรามาเจอฝนวันนี้ฝนมาแห้งคือสภาพคือฝนนี่พระเข้ามาหรือฝนนี่สาดเข้ามานี่เปียกหมดเลยครับผมเวลานอนเวลายังกันลำบากเนาะ
เปียก อันนี้ก็เปียกลูกเอ้
โอ เวลาฝน้แห้งๆนะ
ย มันพ้นแห้งก็เปียกอันนี้ก็เปียก
อื
คอยนั่งบ่ร้อนคืนนี้ก็คอยนั่งกันพื้นลมเลย
ม อืม โอ
ค้อยนั่งคอยหายรถลูกเอ้ยคนี่
เออ เออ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 
เด็กน้อยนอนที่ผู้น้อยผู้น้อย
เจ้าเจ้าเจ้าเออ
นอนนะนอนอุ่นให้แม่แม่เท่านี้บ่แม่นดึกนายอยู่นานบ่แม่น
เออบ่แม่น
บ่แม่นเด็กน้อยนะนอนให้อุ่นเท่านี้
โอ้นอนเออนอนมาให้กำลังใจมานอนมาเอาอุ่นเอาอย่างเฮาเนาะ
เฮาบ่ม่วน โดย โดยโดย
เอ อนะครับให้กำลังใจเฮา
โดย
บ่ให้เฮาอยู่ผู้เดียว
กำลังใจแล้วเฮือนไผเฮือนมัน
อืม อายุจักปีแล้วเท่านะจำได้บ่จื้อได้บ่
เจ็ด เจ็ด เจ็ดปี
เจ็ดสิบปีปลาย
เออเจ็ดสิบปีหกบ่เจ็ดสิบเจ็ดได้ลูกเอ้ย
โอ้เจ็ด เออเออเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดได้
ย่างเจ็ดสิบเจ็ดอืมครับผมนี่แม่เฒ่าเพิ่นให้ขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศเฮือนซานครับอ่าหลังคาเฮือนกับประมาณยี่สิบสามสิบนะครับเนาะอ่าสภาพเฮือนซานครับนี่เบิ่งซานก็ได้ครับทุกคนจักมันสิฮักงามใดนะทุกคนเอาไม้แบบเอาไม้ในเขตพื้นที่เฮาเป็นไม้เนื้อแข็งแน่บ่ไม้เนื้อแข็งแน่กระจักสิจักจักสิคงทนส่ำใดครับทุกคนนี่เฮาย่างนี่ก็แบบสั้นไปเบิดหลังเลยครับนี่ครับอ้าวขอบใจเด้อแม่เฒ่าขอบใจเด้อ
โดย โดย
อยู่ดีมีแห้งไหน
โดยอยู่ดีมีแหงได้ครับ
เออ
ลูกเอ้ยถึงหอดแม่เลยเด้อลูกเด้อช่วยจำไว้แม่เลยเด้อ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ป้าหน้าแม่เลย
นี่ครับ เฮือนแม่เฒ่าแกเนาะ นี่แหละครับพี่น้องชนเผ่าชนบทอยู่ในเขตเมืองเซโปนครับผม เดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะ เฮือนที่ว่ามีพอมีฐานะแน่ก็ก็จะเป็นอ่า ฝาไม้นะครับเนาะ แต่ถ้าบ่มีฐานะแน่ก็จะเป็น ฝาไม้เหี้ย หรือว่าไม้ฟางไม้ไผ่บ้านเฮานะครับทุกคน วิวสวยครับบ้านนี้ เดี๋ยวเราสิเลาะชมบรรยากาศ เป็นบ้านที่ ตั้งอยู่ใน ภูเขานะครับเนาะ แล้วก็เป็นภูเขาแบบเป็นดินแบบ ดินเหนียวครับถ้าอยู่ช่วง ฤดูฝนก็ถือว่าลำบากหลายครับทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นเฮือนที่ว่าบ่มีคนอยู่แล้วนะครับเนาะ อันนี้คือสิเป็นเล้าเข้าครับทุกคน บางเฮือนนะครับเนาะเล้าเข้าหรือว่า อ่าคอกเป็ดคอกไก่เพิ่นกะสิแยกต่างหากครับ จะสังเกตครับอ่าเสาเฮือนครับทุกคน เพิ่นสิบ่ฝังดินเนาะ โอ้ทุกคนนี่ ขนาดอ่าโคกยานางนะครับนี่ เห็ดย่างแน่นหนาถาวรเลยครับ กันพวก อ่าพวกหมูเนาะพวกแบ้ครับพวกงัวพวกอะไร เข้ามากิน โอ้ทุกคนมาเบิ่งหมูกัน นี่ครับ บางเฮือนกับสิมีหมู สิเลี้ยงหมูนะครับทุกคน เป็นหมูอ่า หมูกี้หมูดำบ้านเฮานะครับเบิ่งลูก โอ้ แต่โซนเป็นซิปโตเลย แถวนี้สิบ่ค่อยมี อ่าข้าวให้เนาะครับถามเบิ่งแล้วเพิ่นสิมีอ่าปลูกมันเนาะ สบายดีน้องละ แก้ววะแก้ววะ เป็นขนมให้ละ บ่ไปโรงเรียนบ่ บ่ได้ไปเนาะอยู่ปอใดแล้ว
คุณภู
ฮะ
ภู
ผู้ อยู่ปอใดปหนึ่งปสอง
ปหนึ่ง
ปหนึ่งเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปเนาะ ให้น้องนำเด้อน่ะน้องน่ะ อ่ามาเบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตแล้วก็บรรยากาศ เฮือนซานนะเนาะในเขตชนบทเมืองลาวก็ อ่า เฮาก็อยากให้ทุกคนเป็นที่เป็นคนไทยนะครับเนาะ มาชมนำกันว่าบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่น ในชนบทเป็นจังไดครับความเป็นอยู่หรือว่าสภาพบ้านเฮือน สภาพเฮือนสภาพซานเพิ่นเนาะ นี่ครับ แต่แถวนี้กับบางเฮือนบ่มีคนอยู่เพิ่นก็ยัง อันนี้ ใช้บันได ค้ำมาอยู่เนาะ ไม่ยังนี่ว่านี่ เล่าเข้าวะ
โด
มีเข้าอยู่บ่นี่
หมดเลย
หมดเลย ว้า
เข้า
เราจะกินขนมได้นี่บ่
เออ
โอ้ เอาแจกคนละก้อนก่อน บ่ได้พากันไปโรงเรียนบ่ ฮะ เข้าโรงเรียนอยู่บ่
แม่น
บ่ไปบ่มื้อนี้
บ่
โรงเรียนปิด
โดย
เซ็งล่ะ <laughs>
น่ะอะไรนี่ซิ่งอยู่มาเจอ
แอมมาแอมมา
ไอม
แอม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 ไลน์ นะครับเด็กน้อยครับแอมไลน์ โอ้เล่าเข้าเนาะนี่เนาะครับทุกคน สบายดีเจ้าสบายดีขออนุญาตเด้อขออนุญาตเล่นบ้านเฮาแน่ นี่เล่าเข้าหมดแล้วโอ้มีสวนมันเนาะ แม่เฒ่าสบายดีแม่เฒ่า
เจ้า
โอ้
เออลูกเออ
เออ มามาลิ้นบ้านเฮานี่เลย
เออ
เออ
ครับ
เออเห็นบรรยากาศมันนั้นเนาะ
เจ้า
มันบ่ฮ้อนบ่หยังอะนะ
แม่แม่เท่าจะชื่อจะ ค่าเงินลูกเอ้ย
ฮะเฮือนแม่เฒ่าบ่นี่
เออเจ้า ลูกไปให้หมด
โอ้ ลูกไปให้หมด
เออ
ไปไปนำนำเข้านี่บ่
เออเจ้า
โอ้ยังบ่แล้วเนาะ
เออนี่ แม่
ไปทางนี้บ่
เออบอได้คุณผู้ได้
โอ้ขึ้นผู้พุ่นอ่ะ
เออ
แม่เฒ่าเลยอยู่ผู้เดียว
เอออยู่พอดีเพื่อจะเก็บลูก
อืม โอ้บ้านแกงไข่ อันนี้ก็บ่ไปโรงเรียนนี่
ไปหมด
ไปหมด
เออมาโนพัก
โอ้มาพักเนาะพักเรียนเนาะ
เออเจ้า
โอ้เด็กน้อยก็หลายบ้านเฮาเนาะ
เออ
ใช่เนาะ ลูกบ่ลูกเจ้าบ่
ดู
โอ้บ่มีลูกโสด
ลูกอยู่คนเดียวลูกเออมีเงิน
โอ้ บ่เป็นบ่าวโสดตัวนี่
ก็ได้ มีเงินในชื่อเมียมัน
อืมเอ อหาอยู่หาฮะ
อยู่คนเดียว
เจ้านะใช้เฮือนเจ้านะโอ้หลังนั่นบ่
เออ เออมันอยู่คนเดียว
โอ้ได้เฮือนหลังใหญ่อยู่เด้เนาะอยู่ผู้เดียวเป็นโสดบ่มีลูกมีเต้า
เมียก็ได้เพิ่มได้มันมาคือกันมัน
บ่
มือจะนัก
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเอาเด็กน้อยคนนี้คนละอันนี่ แต่ก่อนนี่ ได้แล้วตัวน่ะเดี๋ยว
บนได้บนได้
เออ
เออเออ
เอาเจ้าโอ้ขอบ
ใช่
ขอบใจขอบใจ
มามาเอ้ยนี่มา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 เน่แม่มา
ขอบใจขอบใจ
เน่แม่ขอบใจลูกเอ้ย
ขอบใจเลยยายบอกขอบใจนะยายเท้าแม่เท้าบอกตัวได้แล้วบ่เฮ้ย
เน่มา เน่มาเอ้า
เออได้แล้วได้แล้วว่ะ
เออได้
ได้แล้ว อืม
อ่ะ
โอ้แม่เท้าแม่เท้าก็กินอยู่จ้าอยู่บ่
เจ้า
เอาจ้าเบิ่งแม่เท้า
เจ้าลูก
แคบเด้อ
เออ
แอมแอมแอม
เออ
โอ้อันนี้เฮือนแม่เท้าหน่อยเนาะ
เออ
อยู่กับไผ
อยู่กับลูกลูกคนไปคน
โอ้ที่ว่าไปนำเข้านะ
เออไปนำเขา
อื
นี่อยู่คนเดียวมัน
มเอออยู่ผู้เดียวผู้บ่าวโสด
มาได้ก็เลี้ยงมัน
เออ
เอ็ดเองใช้
บ่ หาเองใส่เอง
เออเอ็ดนี่มันเอ็ดมัน
โอ้เอ
เอ็ดให้ เอง
อืม
Đâu lệ
แอมบ่
แอมเด้อ
แอมเลยแอมเลย
แอมมาเลย
แอมเลยแอมเลย โอ้ทรงผมครับทุกคน โอ้ ครับโอ้เด็กน้อยบ้านเฮาครับ
เดี๋ยวมาวัน
ปิดเฮียนเนาะ
เออยังไล่ได้ลูกเออยังไล่ได้
บ่ยังไล่เนาะโอ้ยขนมผัด
เออ นี่ไง
ยังน้อย
และไม่อ่อนเชื่อหรอ
โอ้นี่ครับเพื่อนแม่เฒ่าเรา
เบิ้งเพิ่นไม่เท่าลูกเอ้ย
ครับทุกคน นี่ครับ สภาพคือกันเบิดครับทุกคนบุญนะ โอ้มีโทรทัศน์เนาะ
เจ้าชับมันตายแล้วลูก
โทรทัศน์ใต้เนาะแม่เฒ่าเนาะ โอ
นี่คน้ อยู่พอเดียวลูกมันไปให้
อืม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว
นำเฮา
เวลารถเฮาเข้าได้เข้าอย่างเดี๋ยวเฮาสิแวะมาเอาของเอาหยังมาเสื้อผ้ามาแจกเนาะได้อยู่เนาะ ในบ้านเพิ่นอยู่ไสนี่เฮือนในบ้าน มีบ่
ในบ้านอยู่ขึ้นภู
บ่ได้
โอ้เพิ่นบ่
แล้ว
คุณพูดแหละนี่ลูกใครนี่
อยู่ เออ อืมลูกแม่เฒ่าบ่โอ
เออ้เจ้า
เดี๋ยวเฮามีโอกาสเทื่อหน้าแม่เฒ่าเฮาสิเอาของมาแจกมาหยังเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เจ้า
อันนี้เฮามาเบิ่งไว้ก่อนหั่นนะ
เจ้า
เออเฮามีเสื้อผ้ามีหยังเฮาจะมาแจกแม่เฒ่านะ
เจ้า
เอามาเบิ่งตอนเฮากายมาเฮาก็บ่เคยมาว่าสิไปเมืองนองบ่นะ
เจ้า
เลยแวะมาเห็นบรรยากาศ มาเบิ่งว่าเออเป็นแนวใดแต่บ้านเฮาแต่ยามนี้รถจักรออกบ่ได้เนาะ
ได้ปื้อมัน
คิด
คือแล้ว
ทางลื่นนะนะมันลื่น
ตายแล้วแต่ไปโยได้เลย
ทาง โอ้ อืมก็นะ หมดแล้วบ่เด็กน้อยนี่โอ้ยังหลายแท้นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนที่ยังบ่ได้ ไผยังบ่ได้ โอ้นี่สวยจ้าทุจ้าทุจ้าก่อน
สาธุ
ทุสาธุสาธุ โอ้บ่จักคำว่าสาธุครับ สาธุทุก่อนทุก่อน ทุก่อนโอ้เออ โอ้ครับทุกคน เซลเซลอยู่ครับเด็กน้อยพุ่นนะ ทุก่อนทุก่อนทุก่อนเออหมทุเดี๋ยวเอาเอื้อยนี่ อ๋อนี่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  ไปไป ไปไป ไป เออนั่นนั่นนั่นนะ เอ็มเอ็มนะ แก้วนะ